เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยครับ สวัสดีครับผมก็มาแจกไอ้ พาแนลมือถือ แบบนี้เลย มีเมนูแบบนี้
ไปตรงนั้น
ครับ โอเค เดี๋ยวไปเล่นให้ดูครับผม เปิดยังไม่ค่อยเป็นนะ นี่ ของมือถือครับผมผมลงในคอมนะ อันนี้ของมือถือนะ มือถือคอมไม่หมดเลย อันนี้ไม่ได้เปิดไลฟ์หมดครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยครับ
เยี่ยมเลย
แต่ข้อเสียคือโดนแบนนะครับผม ผมไม่รู้ว่ากี่เกมโดน แต่ว่าโดนแน่นอนของมือถือ มันจะให้มาสองอันแบบนี้เลย ของมือถือนะครับผมไอเนี้ย นี่ครับเห็นปะ เดี๋ยวผมไปสอนลงด้วย AW ล็อกไหมวะ
ไปตรงนั้น
มันล็อกโหดกว่าของคอมอะมันล็อกได้แบบ มันบินอะ ผมไม่เทสนะคอมมือถือเพราะว่ามันยังไงก็รู้รู้มืออยู่นี่ครับผมโดนแบนละ เอ้า ไม่ไม่โดนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
อันนี้ ต้องปิดนะครับ
I'm starving.
เปิดประมาณนี้ของมือถืออันนี้ ใครจะเอาก็เอาครับผม แต่อย่าไปเล่นรหัสหลักก็พอละ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving.
เออเข้าอีกได้ไหมเนี่ย โอเคครับอันนี้คือเพชรนะ เหี้ย ดูเพชรกูดิไอสัตว์ โอ้โห ยังเยอะ เหี้ย เยอะไปไหนเนี่ย อันนี้เปิดแฮก
Oh man,
ไอแฮกเพชร
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ก็ตรงนี้ครับ ให้เพชรเยอะๆนะ
I'm starving.
เดินลงมาเนี่ยครับไดมอนด์แฮก โอเคผมหลังจากเราเล่น เอ่อพาเนลของมือถือไปเกมหนึ่ง สิ่งที่ได้คือตรงนี้ครับเนี่ยฮะ เราได้พบ พฤติกรรม ที่ผิดปกติในบัญชีของคนครับ ก็คือถือแบนไปหนึ่งเดือน ก็บอกแล้วผมมือถือใครจะเอาก็ นั่นแหละ นะเดี๋ยวแคปให้นี่ดู